สวัสดีครับ อ่า วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง โปรเน็ตกันหน่อยนะครับท่านผู้ชม อ่า ก็คืออย่างนี้เลยนะ วันนี้เราเอาเน็ตสองตัวมาฝากนะครับ เน็ตหนึ่งวัน นะครับ สี่เมกะบิตนะครับ ราคา สามสิบห้า บาทกับ สามสิบสอง บาทเป็นอย่างไร วันนี้เรามาดูกันเลย นะ คลิปสั้นๆนะครับ มาดูกันเลย นะครับ อ่า เป็นอย่างไร วันนี้เรามาดูกันเลย นะครับ สามสิบห้า บาทนะ ตัวที่หนึ่งนะครับ อ่ะ เป็นค่าย ของ เอ ไอ เอส นะครับ เอ เอส นะครับ ก็คืออย่างนี้เลย เอ ไอ เอส นะครับ ฝากบอกต่อท่านผู้ชม นะครับ ก็คือ สามสิบห้า บาทนะครับ ความเร็ว สี่ เมก สามสิบห้า บาท หนึ่งวัน ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหกสองเจ็ด ดอกจัน ศูนย์ศูนย์แปด สี่สี่หนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วก็ทำการโทรออกนะครับ เป็นการสมัครเน็ต สามสิบห้า บาท หนึ่งวัน สี่ เมก ก็จะตามนี้กันเลย นะครับ อ่า ต่อมานะครับ ของค่าย ของค่าย อ่า ก็คือ ไม่ใช่ของค่าย เอ นะ ไม่ใช่ของค่าย True นะท่านผู้ชม ของค่าย เอ ไอ เอส นะครับ อ่า ก็คือ สามสิบสอง บาทนะครับ หนึ่งวันนะครับ สี่ เมก ดอกจัน สี่ เมก สามสิบสอง บาท ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหนึ่งสี่เก้า ดอกจัน สี่หกหนึ่ง สี่สองเจ็ด นะครับ สี่เหลี่ยมแล้วก็ทำการโทรออกนะ สามสิบสอง บาทนะครับ สามสิบสอง บาทนะครับ สามสิบสี่ บาท ยี่สิบสี่ ตังค์ นะครับ สี่ เมก ไม่ลดสปีดนะครับ เน็ตไม่จำกัด เล่นได้ไม่จำกัด นะครับ เล่นนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งวัน ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ ก็มาแนะนำเน็ตไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สอง นาทีแล้วนะครับ ก็คือจะตามนี้กันเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ